ชายสองคนขับรถผ่านเมืองเล็กๆแถบชนบทของอินดีแอนาอย่างไร้จุดหมายแต่ความสงบหายไปทันทีเมื่อพวกเขาฆ่าพนักงานและเด็กผู้หญิงในโรงแรมอย่างเลือดเย็นก่อนจะหนีไปอย่างไร้ร่องรอยตัดมาที่เมืองเล็กๆชื่อมิลบรุกทอมสตอนเจ้าของมอร้านอาหารเล็กๆใช้ชีวิตเรียบง่ายกับภรรยาอีดี้และลูกสองคนแจ็คลูกชายวัยรุ่นนอถูกแกล้งที่โรงเรียนซาร่าลูกสาวน่ารักวัยอนุบาลครอบครัวสตอนดูเหมือนเป็นครอบครัวอเมริกันอบอุ่นทั่วๆไปไม่มีพิษภัยอะไรเลยวันหนึ่งชายสองคนบุกเข้ามาในร้านอาหารของทอมเพื่อปล้นพวกเขาเริ่มข่มขู่ลูกค้าและมีแนวโน้มจะฆ่าทุกคนทอมสตอนในตอนแรกดูเหมือนจะกลัวเหมือนนอกคนปกติแต่ในเสี้ยววินาทีเขาเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วและโหดเหี้ยมฆ่าคนร้ายทั้งสองอย่างมืออาชีพโดยแทบไม่ได้รับบาดเจ็บเลยทอมกลายเป็นฮีโร่ในชั่วข้ามคืนข่าวของเขาแพร่ไปทั่วประเทศทั้งทางทีวีและหนังสือพิมพ์ไม่นานหลังจากนั้นกลุ่มชายแปลกหน้าเริ่มปรากฏตัวในเมืองโดยเฉพาะคานโฟกาตี้ชายมีรอยแผลเป็นบนใบหน้าคานและลูกน้องเริ่มวงเวียนที่ร้านอาหารของทอมคานบอกว่าเขารู้จักทอมจริงๆเขาไม่ใช่ทอมสตอนแต่เป็นโจอี้คูซักนักฆ่าโหดเหี้ยมจากฟิลาเดลเฟียทอมยืนกรานว่าคานจำผิดคนและปฏิเสธว่าเขาไม่ใช่โจอี้แต่คานยังตามราวีทั้งทอมและครอบครัวไม่เลิกจนสร้างแรงกดดันมหาศาลความหวาดกลัวเริ่มกัดกินความสงบในครอบครัวสตอนอีดีเริ่มสงสัยอดีตสามีของเธอจริงๆว่าเขาเป็นใครแจ็คต้องทะเลาะกับเพื่อนที่โรงเรียนเพราะชื่อเสียงของพ่อทำให้เขาถูกล้อซาร่าเด็กน้อยไร้เดียงสาก็ยังรับรู้ถึงความตึงเครียดในบ้านมีฉากหนึ่งที่แสดงความโรแมนติกระหว่างทอมและอีดี้ที่เรนิ่มเปลี่ยนไปจากความรักกลายเป็นความรุนแรงแฝงอารมณ์สับสนคาและลูกน้องบุกเข้ามาข่มขู่ทอมที่บ้านทอมถูกบังคับให้ออกมาข้างนอกเพื่อคุยกันแต่เขาต่อสู้กับอย่างรุนแรงทอมสังหารลูกน้องของคานได้สองคนในลานหน้าบ้านก่อนจะเผชิญหน้าเขาตัวต่อตัวจบด้วยการที่ทอมฆ่าคานอย่างเด็ดขาดอีดี้เห็นกับตาว่าทอมสังหารคนอย่างเลือดเย็นหลังจากเหตุการณ์นั้นอีดี้จึงเผชิญหน้ากับทอมทอมยอมรับว่าเขาเคยเป็นโจอี้คูแซกจริงๆนักฆ่าในเครือมาเฟียที่ฟิลาเดลเฟียเขาหนีจากชีวิตเดิมมานานหลายปีหวังเริ่มต้นใหม่ด้วยชื่อทอมสตอนการสารภาพนี้ทำให้อีดี้รู้สึกสับสนเจ็บปวดและรู้สึกเหมือนชีวิตแต่งงานทั้งหมดเป็นการหลอกลวงไม่นานนักทอมได้รับโทรศัพท์จากพี่ชายเก่าที่ฟิลาเดลเฟียชื่อริชชี่คูแซกริชชี่เป็นหัวหน้าแก๊งในอดีตที่ส่งคนไปฆ่าทอมเพราะโกรธที่ทอมหนีมาเริ่มต้นชีวิตใหม่โดยไม่ขออนุญาตเพื่อปกป้องครอบครัวของตัวเองทอมจึงต้องเดินทางกลับไปฟิลาเดลเฟียเพื่อเผชิญหน้ากับริชชี่ทอมบุกเข้าไปที่คฤหาสน์ของริชชี่พี่น้องทั้งสองพูดคุยกันด้วยความเย็นชาริชชี่พยายามสั่งลูกน้องฆ่าทอมแบบเย้ยหยันฆ่ามันโจอี้แต่ทอมกลับสังหารลูกน้องของริชชี่ทุกคนอย่างรวดเร็วเหมือนนักฆ่ามืออาชีพที่ไม่มีวันลืมสัญชาตญาณสุดท้ายทอมบีบคอและฆ่าริชชี่ด้วยมือตัวเองปิดฉากอดีตที่ตามหลอกหลอนเขามานานทอมล้างเลือดในแม่น้ำแล้วขับรถกลับบ้านเขาเปิดประตูบ้านเข้ามาเงียบๆครอบครัวกำลังกินอาหารเย็นกันอยู่ในบรรยากาศตึงเครียดและเศร้าหมองซาร่าลูกสาวตัวน้อยยื่นจานอาหารให้เขาเงียบๆเป็นสัญลักษณ์ของการให้อภัยที่ไร้คำพูดทอมนั่งลงกับครอบครัวหนังจบที่ภาพใบหน้าเงียบงันของทุกคนต่างคนต่างรู้ดีว่าทุกอย่างเปลี่ยนไปตลอดกาลแล้ว